สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาแจกสูตรขนมไข่นกกระทามันม่วง สูตรนี้สามารถทำกินทำขายสร้างอาชีพได้จริงค่ะ วิธีทำไม่ยาก ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกก็ให้นำมันไปปอกเปลือกแล้วล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็ให้นำมันมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำไปนึ่ง การที่เราหั่นชิ้นเล็กและบางจะช่วยทำให้มันของเราสุกง่าย จะได้ประหยัดเวลาค่ะ หั่นเสร็จก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปนึ่งกันเลย ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำรอจนเดือดดีแล้วค่ะ แล้วก็นำมันลงไปนึ่ง เราจะใช้ไฟแรงนึ่งอยู่ที่ สี่สิบ นาทีค่ะ ส่วนระยะเวลาในการนึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับขนาดของชิ้นมันด้วยนะ ใครที่ชิ้นใหญ่ก็สามารถนึ่งนานกว่านี้ได้เลยค่ะ ในช่วงที่รอให้มันสุกเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมแป้งกันก่อน ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งมันครบ สี่สิบ นาทีแล้ว มันของเราก็สุกดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมันมาบดให้ละเอียดเลย ส่วนในขั้นตอนบดเราก็จะใช้เป็นส้อมนะ ถ้าใครจะใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้ค่ะ พอบดมันละเอียดดีแล้ว ต่อไปเราก็จะนำน้ำตาลทรายมาผสมเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อนนะ เพราะว่าเราจะคนให้น้ำตาลทรายละลายก่อนค่ะ เพราะในขั้นตอนนี้มันยังมีความร้อนจะช่วยทำให้ตัวน้ำตาลละลายง่ายค่ะ จากนั้นเราก็จะตามด้วยผงฟูและเกลือค่ะ เสร็จแล้วก็ให้คนเพื่อให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดีเลยค่ะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะนำแป้งมันมาผสมเลยค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้ก็ให้เรานวดไปอีกสักพัก เพื่อให้ตัวแป้งได้เข้ากันดีกับมันค่ะ พอแป้งและมันเริ่มเข้ากันดีเล็กน้อย จากนั้นเราก็จะใส่หัวกะทิลงไปแล้วก็นวดส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่แป้งมันที่เราเหลือไว้ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะนวดแป้งไปจนกว่าตัวแป้งจะเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งมาจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้วนะคะ ลักษณะแป้งก็เริ่มที่จะใช้ได้แล้วค่ะ วิธีสังเกตง่ายๆว่าแป้งของเราใช้ได้หรือยังนะ ก็ให้เราหยิบแป้งขึ้นมา แล้วก็ปั้นดูค่ะ ถ้าแป้งปั้นง่ายแบบนี้ก็แสดงว่าแป้งใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งมาปั้นขึ้นรูปกันเลยค่ะ ในขั้นตอนการปั้นแป้งก็ไม่ยาก ให้เราหยิบขึ้นมาขนาดตามต้องการค่ะ จากนั้นก็ให้คลึงให้เป็นลักษณะก้อนกลมๆแบบนี้ก็ง่ายเลยนะ แนะนำสำหรับมือใหม่นะ ถ้าปั้นแป้งควรที่จะปั้นให้มีขนาดที่ใกล้เคียงกันค่ะ เพราะเวลานำไปทอดตัวแป้งจะได้สุกพร้อมกัน และอีกหนึ่งอย่าง เวลาปั้นแป้งจะต้องปั้นให้แป้งมีลักษณะที่กลมและไม่แตก ถ้าแป้งแตกเวลานำไปทอด ตัวแป้งจะไม่สวยค่ะ ปั้นเสร็จก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ พอปั้นเสร็จก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนขนาดนะ ใครที่ชอบใหญ่เล็กกว่านี้ก็สามารถปั้นได้ตามความชอบเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งไปทอดกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกก็ให้ตั้งน้ำมัน จากนั้นก็ให้ปรับใช้ไฟกลาง พอน้ำมันร้อนได้ที่ค่อยปรับมาใช้ไฟอ่อนค่ะ ในช่วงที่รอให้น้ำมันร้อนเราก็จะมาเตรียมในส่วนที่เป็นกระดาษซับมันและถาดไว้สำหรับรองขนมค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนได้ที่ก็ปรับไฟมาใช้เป็นไฟอ่อนค่ะ แล้วก็ใส่ตัวแป้งลงไปทอด ในขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งคนแป้งรอให้แป้งเซ็ตตัวก่อน ถ้าเราใส่แป้งลงไปเสร็จก็คนเลยจะทำให้ตัวแป้งมีรอยแล้วก็แตกได้ค่ะ ในขั้นตอนนี้แป้งก็เริ่มเซ็ตตัวแล้วนะ จากนั้นก็ให้เราคนเล็กน้อยเพื่อให้ตัวแป้งหลุดออกจากกันค่ะ ในขั้นตอนนี้แป้งก็เริ่มเซ็ตตัวเล็กน้อยแล้วนะ จากนั้นก็ให้เราคลึงแป้งได้เลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนการคลึงแป้งก็ให้เราคลึงบ้างพักบ้างค่ะ เพื่อให้ตัวแป้งได้ดูดน้ำมันเข้าไป ทำแบบนี้จะช่วยทำให้ขนมของเรามีความกลวงด้านในค่ะ ที่สำคัญเลยนะ ในขั้นตอนนี้จะต้องใช้ไฟอ่อนเท่านั้นค่ะ เพราะจะทำให้ขนมของเรามีความสุกทั้งข้างนอกและก็ข้างใน ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราคลึงไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าตัวแป้งของเราจะสุกได้สีตามต้องการ ในขั้นตอนนี้จะสังเกตว่าลักษณะขนาดขนมของเราก็จะมีความใหญ่ขึ้นมาเล็กน้อยนะ พอเราคลึงแป้งมาได้สักพัก ตอนนี้สีแป้งก็เริ่มสุกได้สีตามต้องการแล้วนะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะปรับไฟมาใช้เป็นไฟกลางค่ะ เพื่อต้องการให้ขนมของเรามีความกรอบนอกแล้วก็นุ่มในค่ะ และตอนนี้เราก็จะคลึงแป้งด้วยไฟกลางไปจนกว่าสีขนมของเราจะเข้มกว่านี้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทอดขนมของเรามาจนสุกได้สีตามต้องการแล้วนะคะ จากนั้นก็ตักขนมขึ้นมาได้เลย แล้วก็สลัดเพื่อเป็นการไล่น้ำมันด้วยค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ถ้าใครที่ต้องการสีเข้มกว่านี้ก็สามารถทอดต่อได้เลยค่ะ แต่ของเราก็จะเอาสีประมาณนี้กำลังสวยพอดีเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำขนมไปพักไว้ในกระดาษซับมันที่เราเตรียมไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำแป้งลงไปทอดรอบใหม่เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะปรับไฟมาใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมค่ะ ในการทอดแป้งรอบที่สองก็ให้เราทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือให้ใส่แป้งลงไปก็รอให้แป้งเซตตัวก่อนนะ จากนั้นก็คนเล็กน้อยเพื่อให้ตัวแป้งหลุดออกจากกันค่ะ แล้วก็คลึงนะ คลึงแบบนี้จะช่วยทำให้ตัวแป้งของเรามีความขยายตัวขึ้น คือด้านในจะกลวงค่ะ และที่สำคัญตอนที่คลึงแป้งควรที่จะใช้น้ำหนักมือกดด้วยนะ เพื่อให้ตัวแป้งมีความขยายตัวขึ้นค่ะ ที่สำคัญเลยในการทำขนมไทยหรือขนมต่างๆ จะมีเทคนิควิธีการทำนะ ก็ให้เราหมั่นศึกษาแล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราคลึงไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าตัวแป้งของเราจะสุกได้สีตามต้องการ พอคลึงแป้งมาได้สักพักก็ได้สีตามต้องการแล้ว จากนั้นในขั้นตอนนี้เราก็จะปรับมาใช้ไฟกลางนะ เพื่อให้ตัวแป้งของเรามีความกรอบข้างนอกค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะคลึงไปจนกว่าจะได้สีขนมตามต้องการค่ะ พอได้สีขนมตามต้องการแล้ว จากนั้นเราก็จะตักขึ้นเลยค่ะ แล้วก็สลัดเพื่อเป็นการไล่น้ำมัน ส่วนถ้าใครที่ต้องการสีเข้มกว่านี้ก็สามารถทอดต่อได้เลยนะ ส่วนในขั้นตอนนี้ถ้าแป้งของใครยังเหลืออยู่ก็สามารถทอดต่อได้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำขนมไข่นกกระทาด้วยมันม่วง สูตรนี้ทำง่ายค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยนะคะว่าจะออกมาประมาณไหน ขนมของเราก็มีความกรอบนอกนุ่มในมากเลยค่ะ สูตรนี้ทำง่ายนะ ส่วนถ้าใครที่ต้องการให้แป้งกลวงกว่านี้ก็สามารถใช้แรงกดได้เลยค่ะ ส่วนของเราทำทานเองเนาะก็ทำแบบนี้ก็ง่ายดีค่ะ ส่วนรสชาติออกมาหวานกำลังดีเลยนะคะ มีความหอมของมันม่วง และที่สำคัญสูตรนี้แป้งไม่ยุบไม่เหี่ยวค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ